ดับฝันป็อกบานะครับลุยบอลโลกเรเบิฟแซะเรียกซีดานคืนทีมชาติดีกว่าเยอะก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามข่าวสารกีฬา Channel พร้อมกดกระดิ่งเพื่อติดตามข่าวสารกีฬาใหม่ๆด้วยนะครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่องอย่าง @24py ครบจบทุกข่าวมันพยก24ป็อกบาอดีตกองกลางทีมยูเวนตุสนะครับเริ่มต้นอาชีพพ่อค้าแข่งกับโมนาโกได้แล้วหลังร้างสนามไปนานกว่า811วันและแม้จะเป็นนะครับการไม่ฟิตมากพอแต่เชื่อกันว่าเจ้าตัวซึ่งได้แชมป์โลกปี 2018 ยังตั้งความหวังที่จะได้รับใช้ชาติเพิ่มเติมจาก 91 นัดในฐานะนักเตะคนโปรดของเดซองหลังได้สวมเสื้อนะครับเรเบิลคนสุดท้ายแมตช์บู๊กับแอฟริกาใต้ในเดือนมีนาคม 2022 ผมยังห่างไกลจากการเล่นให้ทีมชาติผมโฟกัสถึงการเรียกความฟิตเพื่อทีมก่อนหากผมโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีกับโมนาโกผมต้องลืมเรื่องทีมชาติไปเลยดาวเตะวัย 32 ปีนะครับเคยให้สัมภาษณ์แบบนี้ด้านเดซองเอ่ยให้ทำนองเดียวกันว่ามันขึ้นอยู่กับเขาผมไม่สงสัยเลยว่าเขาต้องการมัน มันเป็นเป้าหมายในใจของเขาเขาต้องก้าวทีละสเต็ปกับโมนาโก เขาต้องการมันหากผมบอกว่าโอกาสกลับสู่ทีมของป็อกบาเป็นไปไม่ได้ผมจะมองดูโง่อย่างไรก็ดีนะครับ เรเบิฟซึ่งได้แชมป์โลกกับฝรั่งเศสมาก่อนในปี 1998 ชี้ว่าป็อกบาควรลืมการรับใช้ทีมชาติเนื่องจากซีดานเหมาะที่จะคัมแบ็กมากกว่าเขาซะอีก เดเย่เดซองนะครับชอบพอป็อกบามากแต่ผมสงสัยเพราะเขาไม่ได้เล่นฟุตบอลนานคุณซ้อมได้แต่การเล่นเกมที่มีความแตกต่างเสียใจด้วยอดีตกองหลังเอ่ยนะครับเมื่อวันที่ 25 ที่ผ่านมา เขามีอายุ 30 ปีเข้าไปแล้วและมีนักเตะคนอื่นๆที่ได้เล่นอย่างสม่ำเสมอทำไมคุณไม่เรียกอองตวนกรีซมันน์อำลาทีมชาติไปแล้วหรือซินดินซีดานล่ะ ผมให้โอกาสป็อกบา 5% ที่จะได้กลับสู่ทีมชาติเพราะผมดีใจแต่สำหรับผมเวลาของเขาหมดลงแล้ว ท่านผู้ชมครับคิดเห็นอย่างไรบ้างครับเจอกันใหม่คลิปหน้า